ผม ทีนี้ก็จะเข้า จบจากไอ้โปรโตสตาร์มวลที่น้อยหรือว่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่าของ มวลดวงอาทิตย์แล้วเราก็จะเข้ามาสู่โปรโตสตาร์มวลกลางๆครับกลางๆก็คืออยู่ระหว่าง เก้า เท่าของดวงอาทิตย์กับ ศูนย์จุดห้า เท่าครับผม โอเคทีนี้มวลกลางๆมีลักษณะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับคือลักษณะของพวกมวลกลางๆเนี่ยครับก็คืออ่าเหมือนเดิมครับผมก็จะเกิดการฟิวชั่นที่แกน จะไม่ตลอดเลยครับว่าในสภาพปกติเนี่ยครับการฟิวชั่นจะเกิดขึ้นที่แกนเท่านั้นถูกไหมโอเคทีนี้ อ่า พอมันเป็นอย่างนี้พอมันเกิดการฟิวชั่นที่แกนถูกไหมครับผ่านไปนานๆปุ๊บแกนกลายเป็นฮีเลียม น้องต้องอย่าลืมนิดนึงครับว่าพวกนี้ครับเป็นดาวที่มีมวลสูงถูกไหมฮะเอ้ยไม่เป็นดาวที่มีมวลสูงกว่าของเดิมเมื่อกี้เพราะฉะนั้นในขั้นตอนที่จะเปลี่ยนไฮโดรเจนให้กลายเป็นฮีเลียมเนี่ยอ่ามันสูญเสียมันสูญเสียมวลไปนะฮะสูญเสียมวลไปไม่ไม่มากถ้ามองในถ้ามองในสายตาของเราแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยพวกดาวฤกษ์เช่นดวงอาทิตย์เนี่ยเสียสูญเสียมวลไปทีละเป็นพันๆล้านตันเลยนะ นะครับผมเพราะฉะนั้นพอพอมวลที่หายไปพอมวลส่วนนี้เริ่มหายไปถูกไหมครับดาวพวกนี้ครับก็จะเริ่มขยายเปลือกออกเพราะว่ามีแรงดันจากการ ฟิวชั่นข้างในถูกไหม อ่ะมันก็จะดันเปลือกออก ก็จะก็จะก้อนใหญ่ขึ้น ทีนี้ดันเปลือกออกยังไม่พอครับผมอ่า คือน้องจำได้ไหมในดาวมวลน้อยเนี่ย มันจะมีไอ้ convection convection เนี่ยครับที่ดึงให้ไฮโดรเจนจากทั่วทั้งดาวเนี่ยมาฟิวชั่นกันตรงกลางถูกไหมแต่ว่าพวกนี้ครับดาวพวกนี้มันขนาดใหญ่มากเพราะฉะนั้น convection เนี่ยทำงานได้ไม่ดีพอ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยังมีไฮโดรเจนเหลือที่อยู่ที่แถวๆเปลือกๆพวกนี้ฮะ ที่ไม่ยังไม่ถูกฟิวชั่น แต่ไอแก่นนะเป็นเป็นฮีเลียมไปละจบละแก่นนี้จบละ อ่า ยังไม่เกิดฟิวชั่นปุ๊บผลเป็นยังไงผลทำให้ปฏิปฏิกิริยาฟิวชั่นเนี่ยครับลามไปสู่เปลือกของมันทำให้เกิดปฏิกิริยาฟิวชั่นทั่วทั่วไปหมดเลยนะฮะซึ่งก็จะไอดาวประเภทนี้พวกนี้ครับก็จะมีขนาดใหญ่มากๆ เรียกว่า Red Giant ซึ่งอย่างที่พี่บอกครับผมว่า ฮีเลียมเนี่ยสามารถฟิวชั่นต่อไปเป็นคาร์บอนไนโตรเจนและออกซิเจนได้ถูกไหมแต่ว่ามันก็ขึ้นกับดาวมันก็ขึ้นกับมวลของดาวเนาะ ซึ่งไอนี้ครับมันคาบเกี่ยวอยู่คือต้องมีมวลขนาดประมาณดวงดวงอาทิตย์ของเราครับจึงจะเกิดเป็นคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนได้ถ้ามวลน้อยกว่านั้นก็จะไม่เกิดแต่ไม่เป็นไรตรงนั้นลึกเกินไปเราจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับสรุปก็คือมันจะเกิดไฮโดรเจนเอ้ยมันเกิดการฟิวชั่นที่ผิว ของ Red Giant อันนี้แหละครับจนสุดท้ายพอทุกอย่างหมดปุ๊บ แกนตรงกลางเนี่ยก็จะยุบตัวครับ ส่วนผิวรอบๆเนี่ย ก็จะคล้ายๆว่าหลุดออกไปล่องลอยหลุดไปในอวกาศครับ แกนตรงกลางก็จะยุบตัวเป็นแก่น ส่วนผิวรอบๆพวกนี้ครับพอโดนหลุดออกไปปุ๊บมันก็ไม่รู้จะไปไหนถูกไหมมันก็ถูกดึงให้มาโคจรรอบแก่นตรงกลาง ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ฮะ เป็นเหมือน เป็นเหมือนเป็นวงแหวนรอบๆรอบๆแก่นนะครับรอบๆแกนตรงกลางเราเรียกลักษณะนี้ว่า planetary nebula อย่างที่พี่บอกว่า nebula คือฝุ่นถูกไหมส่วน planetary เนี่ยคือการโคจรรอบนะฮะไม่ได้เออคือแปลในภาษาไทยเนี่ยเขาจะแปลว่า nebula ดาวเคราะห์แต่ความจริงคือชื่อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดาวเคราะห์เลยนะ คือ planetary ไอ้ planetary ทางภาษาอังกฤษเนี่ยคือแปลว่าโคจรรอบๆอยู่ซึ่งมันก็หมายความว่าไอ้ฝุ่นฝุ่นพวกนี้ครับที่เกิดจากการที่เกิดจากเปลือกนอกที่หลุดออกมาเนี่ยก็จะไปโคจรรอบๆแก่นกลางของมันเรียกว่า planetary nebula เนาะซึ่งพอผ่านไปนานๆเนี่ยครับไอ้ไอ้ฝุ่นพวกนี้ก็จะฟุ้งออกไปหมด เหลือแต่เป็น white white dwarf อยู่ก้อนหนึ่ง โอเคนะฮะสรุปก็คือพวก นี้ครับ โอเคมันจะฟิวชั่นที่แกนกลางมันจะเผาผลาญไฮโดรเจนถูกไหมแล้วก็จะขยายเปลือกออกไปเรื่อยๆ อ่ะฮะกลายเป็น red giant ครับผมหลังจากนั้นนะฮะ อ่า พอพอไฮโดรเจนหมดปุ๊บมันก็จะเผามันก็จะมีการเผาผลาญรอบๆจนเกิดเป็น red giant ถูกไหมแล้วคราวนี้ ก็อ่า พอมันหมดทั้งดวงปุ๊บไม่มีอะไรเหลือส่วนเปลือกก็จะหลุดกระจายออกไปกลายเป็น planetary nebula แล้วก็จะกลายเป็น white dwarf โอเคซึ่งดวงอาทิตย์ของเรามีมวลอยู่ในช่วงนี้ครับเพราะฉะนั้นมวลดวงอาทิตย์ของเราก็จะสุดทางของดวงอาทิตย์ของเราก็จะเป็น white dwarf เนาะ โอเคทีนี้อ่า โอเคโอเคครับประมาณนี้แล้วกันสรุปก็คือ ปลายทาง จากจากจำจำข้อที่แล้วจำเรื่องที่แล้วได้ไหมอ่ามวลอ่า เกี่ยวกับ protostar ที่มวลค่อนข้างน้อยอ่ะปลายทางของ protostar ที่ มวลน้อยกว่าศูนย์เก้าโทษครับ มวลดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะจบที่ white dwarf ครับ ไม่มีทางอื่น โอเคนะฮะ โอเคก็เข้าใจเข้าใจกับตรงนี้เนาะ ครับผม หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ โซนของที่หนักกว่านี้ฮะหมายความว่าไง มวลค่อนข้างเยอะครับ ประมาณยี่สิบห้าเท่าอยู่ระหว่างมวลประมาณนี้ฮะ โอเคพวกนี้นะครับพอมวลค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยมันก็จะมันก็จะร้อนมากๆนะฮะแล้วก็จะดวงใหญ่ครับดวงใหญ่มากๆจะดวงโตๆ โอเคดวงโตๆแต่ทีนี้ครับตอนเริ่มต้นมันก็เหมือนกันหมดคือมันเป็นไฮไฮโดรเจนตรงแก่นถูกไหมหลังจากนั้นพอพอพอเกิดฟิวชั่นไฮไฮโดรเจนตรงแก่นจนกลายเป็นฮีเลียมหมดปุ๊บเนี่ย อ่า เอ้ยโทษครับมันก็จะเกิดการฟิวชั่นไฮโดรเจนตรงแก่นแล้วก็ดันเปลือกออกไปทำให้มันขยายตัวออก แล้วแก่นก็กลายเป็นฮีเลียม ถูกไหมแต่ว่ามันจะมันจะแตกต่างจากของเดิมตรงที่ว่ามวลมันเยอะมากถูกไหมครับ ทำให้ทำให้อะไรทำให้อ่าแก่นของมันเนี่ยครับสามารถเกิดการฟิวชั่นเป็นธาตุที่หนักกว่าฮีเลียมเช่นคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจน ดันไปจนถึงเหล็กได้ ครับผมและเช่นเดียวกันเกี่ยวอ่าเช่นเดียวกันกับอัน นี้ คือการการพาไฮไฮโดรเจนมาให้มาฟิวชั่นที่แก่นเนี่ยไม่ดีพอครับส่งผลให้มีการ มีการ โทษครับ มีไฮโดรเจนหลงเหลืออยู่ที่ผิว ถูกไหมมีไฮโดรเจนหลงเหลืออยู่ที่ผิวซึ่งก็เหมือนเดิมครับทำทำให้เกิดการฟิวชั่นที่ผิวขึ้นแต่อย่างที่บอกว่ามันรุนแรงมากๆนะครับคือ ดาวพวกนี้ดาวพวกนี้ครับใหญ่ประมาณสิบเก้าเท่าสิบเท่ายี่สิบเท่าของดวงอาทิตย์นะครับคือมันขนาดเยอะมากทำให้การการฟิวชั่นรอบๆเนี่ยครับรุนแรงกว่าการฟิวชั่น ในพวกดาวขนาดออกมาดวงอาทิตย์ของเรามากที่สิ่งที่ได้ก็คือ การฟิวชั่นรอบๆจะส่งผลให้เปลือกของมันระเบิดออกครับระเบิดออกเป็นซูเปอร์โนวา แล้วก็เหลือแกนอยู่นี้ปุ๊บอ่าซูเปอร์โนวาก็จะกระจายออกไปจนสุดท้ายเหลือแกนอยู่ตรงกลางแกนหนึ่ง อ่าครับผมแต่อย่างที่พี่บอกอีกครั้งนะครับว่าดาวพวกนี้เป็นดาวที่มีมวลสูงมากๆถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้แก่นเนี่ยครับก็จะมีแรงโน้มถ่วงสูงมากๆสูงขนาดไหน อ่าสูงพอที่จะลดช่องว่างระหว่างอนุภาคพวกโปรตอนได้ครับก็คือ มันดาวนี้จะไอ้แก่นเนี่ยครับเราจะเรียกว่า neutron star ทำไมเรียกว่า neutron star เพราะว่าเป็นแก่นที่มีแต่นิวตรอนคือเป็นนิวตรอนอัดกันอยู่แน่นๆเล็กมากๆนะครับเล็กสุดๆอ่าขนาดประมาณสองกิโล แต่น้ำหนักหนักกว่าดวงอาทิตย์ของเราเพราะฉะนั้นก็คือเป็นบริเวณที่มีที่อ่าหนัก แล้วก็ความหนาแน่นสูงมากๆเนาะ โอเคนะครับจำไว้ตรงนี้นะเกิดซูเปอร์โนวาแล้วก็เกิดเป็น neutron star นะ โอเค เพราะฉะนั้น ช่วงมวลค่อนข้างมากเกิดซูเปอร์โนวาเกิด neutron star ครับโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวมาทวนกันแบบเป็นคำพูดนิดนึง อ่า มีไฮโดรเจนฟิวชันแล้วก็ดันเปลือกออกไปถูกไหมแกนกลางถูกใช้หมดปุ๊บ ทำให้ฟิวชั่นลามไป ที่เปลือก ทำให้อุณหภูมิขนาดแล้วก็ความสว่างเนี่ยครับตอนนี้สูงมากๆนะคือช่วงที่ช่วงที่ฟิวชั่นลามเปลือกอยู่เนี่ยครับทั้ง ทั้งทั้งใน red giant แล้วก็ทั้งในประเภทนี้ด้วยเนี่ยมันจะทำให้อ่าความสว่างเนี่ยสูงมากๆนะครับสูงสูงขนาดที่ว่าประมาณไหนดีไอ้ว่า อ่าตอนนี้เราเราก็มีอยู่บนฟ้าอยู่ก็คือดาวถ้าพี่จำไม่ผิดนะบิเทลจูสมั้งฮะที่เป็นประเภท red giant อยู่อะก็น้องลองสังเกตดูคือมันก็ค่อนข้างสว่างเด่นกว่าดาวอื่นๆรอบๆแล้วก็เป็นสีแดงชัดเจนมากนะพวก red giant ทีนี้โอเค ฟิวชั่นลามที่เปลือกทำให้อุณหภูมิขนาดความสว่างตอนนี้เยอะมากๆครับทีนี้ขั้นแรกเราจะเรียกว่า blue supergiant ก่อน แล้วคราวนี้ก็จะค่อยๆสูญเสียมวลกลายกลายเป็น red supergiant ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไม่ค่อยเน้นเรื่อง blue supergiant นะเอาเป็นว่าจำให้ได้แล้วกันว่าพวกนี้จะกลายเป็น red supergiant ครับผม ถามว่ามันต่างจาก red giant ยังไงคำตอบคือมันใหญ่กว่าเลยเติมคำว่าซูเปอร์เข้าไปแค่นั้นเองจบไม่มีอะไรมากเนาะโอเคทีนี้ เกิดการระเบิดขึ้น รอบผิวดาวฤกษ์เกิดเป็นซูเปอร์โนวา ซึ่งก็จะระเบิดเปลือกนอกออกไป ส่วนแกนที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมากๆจะอัดตัวกันเป็นนิวเป็นนิวเป็นดาวนิวตรอน neutron star นะครับผมโอเค ทีนี้อย่างที่พี่บอกว่าดาวพวกนี้ครับ มัน มีมวลมากพอที่ทำให้ฮีเลียมเนี่ยฟิวเอ้ยมีการฟิวชั่นเกินขั้นฮีเลียมไปถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นซูเปอร์โนวาที่มันระเบิดเนี่ยครับมันก็จะปลดปล่อยเปลือกนอกออกเปลือกนอกก็คือเปลือกเปลือกที่มีการฟิวชั่นนะครับพอมันระเบิดออกเนี่ยครับมันก็จะปลดปล่อยพวกธาตุหนักๆธาตุหนักคืออะไรคือธาตุที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนกับฮีเลียมอะครับอย่างเช่นคาร์บอนในในคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจนนีออนอะไรก็ตามหนักไปถึงเหล็กนะฮะที่ระเบิดออกมาเป็นเนบิวลารุ่นใหม่ จำเนบิวลาได้เนาะเนบิวลาคือกลุ่มหมอกควันที่มันเป็น บ่อเกิดของดาวฤกษ์เนาะครับผมเพราะฉะนั้นพูดง่ายก็คือเนบิวลาเนี่ยครับ เนบิวลารุ่นรุ่นแรกสุดเลยเนี่ยก็คือเกิดจากพวกฝุ่นเฉยๆแต่คือรุ่นหลังๆมาเนี่ยครับก็คือเกิดจากการระเบิดของซูเปอร์โนวานี่แหละระเบิดปุ๊บก็จะปล่อยฝุ่นปล่อยแก๊สปล่อยอะไรมาเต็มเต็มมาหมดเลยแล้วก็เกิดเกิดเป็นเนบิวลาขึ้นมาโอเคนะ โอเคทีนี้ สุดท้ายคือ protostar ที่มวลมากที่สุด มวลมากกว่า ยี่สิบห้า ของ มวล sun นะฮะซึ่งกระบวนการเนี่ยครับจะเหมือนมวลของมวลเดิมถูกไหมแต่ว่าน้องจำขั้นตอนที่ มันอันนี้ได้ปะ ขั้นตอนที่ข้างใน ข้างในก็เป็นขั้นตอนที่มันดันออกครับ แล้วข้างในก็กลายเป็นแก่นของธาตุหนัก คือตอนแรกเป็นฮีเลียมก่อนแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุหนัก ถูกไหมอ่าขั้นตอนนี้ครับคืออย่างที่พี่บอกว่ามวลมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันจะซกมันตอนที่เกิดฟิวชั่นที่เปลือกเนี่ย มันจะคงสภาพอยู่เป็นดาวไม่ไหวนะครับผมผลที่ได้คือระเบิดเปลือกออกไปทันทีไม่มีการเป็น giant ทั้งนั้นระเบิดเลยตุ้ม แล้วแก่นกลางนะครับ เนื่องจากว่ามันหนักเกินจะที่จะอยู่เป็นดาวนิวตรอนเอ้ยเนื่องจากว่าแรงแรงโน้มถ่วงสูงเกินกว่าจะเกิดเป็นดาวนิวตรอนได้สิ่งที่จะเกิดคือจะเกิดเป็นหลุมดำขึ้นมา ตรงแก่น ส่วนเปลือกรอบๆเนี่ยครับก็จะระเบิดออกเป็นซูเปอร์โนวาถูกไหมแล้วก็จะโคจรอยู่รอบๆหลุมดำ โอเคนะครับ สรุปก็คือในกรณีที่มวลมากกว่า ยี่สิบห้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์เนี่ย พวกนี้จะอยู่เป็นดาวไม่ไหว แล้วก็จะเกิดเป็นหลุมดำขึ้นมาครับผม ทีนี้นิดนึงครับ พวก เกณฑ์การแบ่งว่ามากน้อยอะไรพวกนี้ครับ ยี่สิบห้า มาก ยี่สิบห้า อ่ะ ยี่สิบห้า เก้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดศูนย์แปด อะไรพวกนี้ครับ เกณฑ์มันไม่แน่นอนนะ โอเคนะครับ ขึ้นกับหนังสือบางเล่มว่ามันจะเขียนเท่าไหร่นะ แล้วก็เพราะว่ามันมีการคาบเกี่ยวกัน อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าบางจังหวะเนี่ยฮะ ดาวที่มี มวลเป็น ยี่สิบสี่ เท่าของมวลของมวลดวงอาทิตย์เนี่ย ก็มีโอกาสเกิดเป็นหลุมดำได้เช่นกัน คือมันไม่ได้ล็อกเป๊ะขนาดนั้นว่ามันต้องเกิดว่ามวลเท่านี้เกิดเป๊ะๆอย่างเงี้ยครับ มันมีปัจจัยเยอะเหมือนกันเนาะ โอเค แต่ว่าอันนี้ก็คืออิงตามหนังสือของสสวทเนาะ ซึ่งก็อ่าไม่ตรงกับบางแหล่งที่พี่เรียนเหมือนกัน แต่ก็เอาตามที่น้องเรียนแล้วกันครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้ สรุปสรุป จะเห็นได้ว่าตัวตัวอักษรเยอะมากถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะสรุปเราจะสรุปเป็นอย่างนี้ครับ วิวัฒนาการของดาวฤกษ์เนี่ยเริ่มต้นจากเนบิวลา ถูกไหม แล้วก็เกิดเป็น protostar ขึ้นมา ซึ่ง protostar เนี่ยครับ อ่า ก็จะเกิด ก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบ คือแบบที่ อ่า มวล น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์แปด ถูกไหม พอมวลน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์แปด ปุ๊บ สิ่งที่เกิดคือเป็น brown dwarf พูดง่ายคือไม่เกิดอะไรนั่นแหละ แต่ถ้ามวลมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์แปด สิ่งที่เกิดตามมาคือมันจะเกิดเป็นอ่า star ขึ้นครับ เกิดเป็นดาวขึ้นมาจริงๆขึ้นมาอ่ะฮะ ทีนี้ ดาวนี่ครับก็จะถูกแบ่งอีก ถูกไหม เป็นเคสที่มวล ขอโทษครับ คือมันมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์แปด แล้วนะ อ่า เอ้ย โทษครับ เก้า มากมวลน้อยกว่า เก้า เท่าดวงอาทิตย์กับมวลมากกว่า เก้า เท่าดวงอาทิตย์ ถูกป่ะฮะ พอมวลน้อยกว่า เก้า เท่าดวงอาทิตย์เนี่ยครับ พอถึงไปถึงแก่พอแก่ๆแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็น อ่า red giant ถูกปะ แล้วก็กลายเป็น planetary nebula ซึ่งสุดท้ายก็จะละทางโลกเหลือเป็น white dwarf นั่นเอง โอเคนะครับผม ส่วนพวกที่มวลมากกว่า เก้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์เนี่ยครับ มันจะเกิดเป็น supergiant โอเคนะ ซึ่ง supergiant ก็ยังไม่จบ แล้วก็ต้องดูอีกว่ามันเนี่ย ว่ามวลของมันเนี่ยน้อยกว่า ยี่สิบห้า เท่า ของมวลดวงอาทิตย์หรือมวลของมันมากกว่า ยี่สิบห้า เท่าครับ เพราะถ้าเกิดว่ามวลของมันมากกว่า ยี่สิบห้า เท่าเนี่ย อ่า มันก็จะเกิดเป็น อันนี้นะฮะ ถ้ามวลของมันมากน้อยกว่า ยี่สิบห้า เท่าก็จะเกิดเป็นดาวนิวตรอน แต่ถ้าเกิดว่ามวลของมันมากกว่า ยี่สิบห้า เท่าก็จะเกิดแบล็คโฮลนั่นเอง โอเคนะครับ ประมาณนี้ แต่ก็ต้องอย่าลืมนะว่าตรงนี้เกิดซูเปอร์โนวาด้วยนะ โอเคนะ ไม่ได้เขียนแต่ก็ให้รู้เองนะครับ โอเค เดี๋ยวขยับนิดนึงให้มันเห็นได้ชัดๆโอเค ก็คือสรุปเรื่องของ การพัฒนาการของดาวฤกษ์เนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า stellar evolution เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ โอเคนะ ครับผม เดี๋ยวก็จะขึ้นเรื่องต่อไปนะฮะ โอเค จบเรื่องวิวัฒนาการของดาวฤกษ์แค่นี้ครับ
ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ
A ยกกำลัง n คือข้ออะไรเลย